สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ PKF TV นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว mod วันพีซกันนะครับโอเคนะครับ ก็เห็นไอ้ตรงที่อ่านของผมไหมครับ มันจะเปลี่ยนรูปแล้วนะครับ โปรไฟล์ channel ผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ แต่ skin ผมยังไม่เปลี่ยนครับทำไงดีครับ เดี๋ยวผมก็ไปทำเองนะครับ คอยดูคลิปหน้าครับ อาจจะเปลี่ยน skin ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้เราจะมารีวิว Minecraft mod วันพีซนะครับ mod ผลปีศาจก็ได้นะครับ เรียกอะไรก็ได้ครับ ก็เดี๋ยวไม่ใช่นี่ อันนี้ โอเค ก็ในกล่องนี้มีอะไรครับ ไม่มีครับ ก็ถ้าเราอยากได้ผลปีศาจมันมีหลายทาง มันมีสองทาง ทางที่หนึ่งเป็นทางนี้ แต่ว่ามันจะได้ไม่ครบนะครับ แต่ว่าถ้าจะเขียนเอามันก็จะได้มาครบ เขียนยังไงคือมาที่ช่องพิมพ์อะแล้วก็ เดี๋ยวนึง แล้วก็ดูตรงนี้ไอ้ที่เป็นภาษา อะไรไม่รู้เกาหลีมั้งสีม่วงๆอะที่มันจะมีทับ แล้วมันจะเขียนอยู่ M I เนี่ย M I N E M I N E N E แล้วก็เว้นวรรค M I N A อะ N E เว้นวรรค N O เว้นวรรค M I โอเค N O อะไรไม่ใช่ M I ไม่ใช่ M O โอเค แล้วกดถัดไปปุ๊บแล้วก็จะได้ผลปีศาจมาทั้งหมด เดี๋ยว10ผลนะครับ เดี๋ยวดูก่อนใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8เดี๋ยว3 4 9 10 11 12 13 14 14ผลนะครับ ผมพูดผิด เดี๋ยวน้ำลายไหล เฮ้ย ทำไมอ้อผมไม่เผลอกดไอ้นี้ เดี๋ยวไปหนึ่ง
มีอายาสิทธิ์แล้ว
ตุ๊
ถูกซานเซียเหลียชิงไปแล้ว คุณเจ้ากลับไปก่อนนะข้าจะไปตามเองครับ
แล้วก็ไหนกดตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะได้แบบเป็นผลปีศาจมาแหละ นี่อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ1เดี๋ยว 2 3เดี๋ยวผมต้องเอากล่องมาเพิ่มแล้วแหละ ว่าทำไม มาเป็นสำหรับใส่กล่อง
ข้าจะเปลี่ยนเสื้อและไปเข้าเฝ้าไม่ต้องแล้วท่านเปา
ไหนวะ
งานนี้ให้ข้าไปแทนเองดีกว่าท่านอ๋อง
นี่
งั้นก็รีบไปเถอะ
ก็ใส่
รบกวนท่านอ๋องละ
แล้ว โอเคเราก็จะได้ผลพวกนี้มาเอ้ยเราก็จะได้พวกนี้มานะครับ พอเราคลิก ก็อาจจะได้คลิกอย่าคลิกทางนี้ได้ไหมไม่ต้องคลิกลงพื้นนะก็จะได้โอเคแล้วกดตรงนี้ จ้ะกดตรงที่พื้นมันก็จะเป็น ไงเหมือนนี่เหมือนนั่นเป็นปืนค่ะนี่ก็เป็นปืนเกตลิงของลูฟี่ที่จำได้อยู่ เดี๋ยว อย่ามีนี่เป็นเกียร์สอง งอแล้วนี่คือเกียร์สาม ปุ่ง
โฆษกกองทัพอากาศเผยพบกล่องบันทึกข้อมูลการบินเครื่องบินกริพเพน
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวว่า ฆ่าแกะแล้วก็จะได้
ที่ประสบอุบัติเหตุตกในงานวันเด็กที่สงขลาแล้ว เร่งถอดรหัสคาดใช้เวลา 1-2 เดือนจึงจะสามารถวิเคราะห์สาเหตุการตกได้
รู้เลย เนื้อแกะนี่คง ไอเนี้ยคงทำมาจากเนื้อแกะแน่ๆ
18:40 นาทีเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถควบคุมเหตุเพลิงไหม้โรงงานบริษัทดีเมทัลชีตจำกัดริมถนนสีคิ้วด่านขุนทดตำบลกุดน้อยจังหวัดนครราชสีมา
โอเคใส่ เข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไป ไปไปไปเข้าไปโอเค
เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงจากโกดังด้านหลังโรงงาน
ส่วนในฝ่ายต่อไปก็อันนี้เป็นผลของ S นะครับแต่ไม่รู้ชื่อผลอะไรนะครับ
ซึ่งเป็นที่เก็บหลังคาเหล็ก และมีเสียงระเบิดจากถังแก๊สและถังสารเคมีเป็นระยะระยะ
ผมก็ดูไม่ค่อยหมดนะครับ ไอผมก็ดูไม่ค่อย
ล่าสุดเพลิงลุกลามไปยังโกดังที่
รู้เรื่องนะเดี๋ยว
3 แล้ว
ก็ร้อนผมไปหาดูก่อน
18:30 นาทีอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสรุปมีผู้เสียชีวิตจากเหตุอุทกภัยภาคใต้ตั้งแต่วันที่
นี่เราก็จะได้ไอ้พวกนี้มานะครับเดี๋ยว ก็อันนี้คือน่าเป็นหมัดไฟนะครับนี่ปุ้งอ๋อ
1 ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงขณะนี้ 78 ราย
ส่วนอันนี้น่าจะเห็นอันนี้ผมไปดูมามันจะไปชิดตัวนะ
มากที่สุดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช 23 ราย
นี่มันจะติดไฟ
ส่วนใหญ่ไม่ได้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนชาวไร่แตงโมที่ตำบลเขาหัวควายอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีเร่งทำคันดินกั้นไม่ให้น้ำเข้าท่วมไร่แตงโมหลังระดับน้ำเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
ไปเร็วอ๊อฟมันไม่ลงน้ำวะ ลงน้ำก็ได้โอ้ยเกียร์ 3 อันนี้น่าจะเป็นนี้จะเป็นยิงไฟเหรอเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นยิงไฟอันนี้หนักของหนักไกลๆเลย เผื่อโดนกล่องตู้ม คนที่เห็นอย่างนี้มันจะไม่หนักนะครับแต่พอไปลงดูมันจะหนักมากเลยแบบมันจะปู้มมาเลย
ช่วงนี้รับชมละครชุดแม่ของแผ่นดินร้อยป่าไว้ด้วยรัก
ทำไมนี่มันหล่นลงมาช่างมัน
ต่อด้วยข่าวในพระราชสำนัก
หีเร็ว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 
ข่าวนอกรีตสีสันบันเทิง
เดี๋ยวหมดเวลาซะก่อนของผมก็อาจได้แค่15 นาทีนะครับ
สองตะลุง และมาสนุกกันต่อกับละครคนละขอบฟ้าค่ะ
ต่อไปเดี๋ยวอันนี้ไปไกลๆเลย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
อันนี้ก็ได้อันนี้เป็นลาวา
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ในความเป็นจริงนะตกนะความจริงนี้มันไม่ใช้ไม่ได้นะแต่ในโทรศัพท์มันไม่มีอะไรแบบนั้นไงก็เลยดีไป เอ๊ะความจริงไม่ได้เป็นลาวาผมนะเดี๋ยว แบบหนึ่งก่อนรอมันครับ เดี๋ยวไปที่อื่นก่อน หลบภัยจากที่นี่ โอเค อันนี้เป็นโอ้ มันเหมือนแบบ เหมือนเป็นมังกรเนี่ยสัญลักษณ์เหมือนมังกรเลยเหมือนเป็นแบบมังกรพ่นลาวาอันนี้ ก็เป็น ของไฟระเบิดเหรอเดี๋ยว อะไร สงสัยเวลาเราวิ่งหนีซอมบี้หรือใครก็ตามครับแล้วก็กดใช้ skill นี้อุ้ยมันใช้ skill ได้เร็วเหรอ ปุ๊บก็ มันก็จะทำให้เราหนีรอดได้นะครับอาจจะนะ เดี๋ยวมา อันนี้น่าจะแรงสุดแล้วผมว่า ส่วนอันนี้เดี๋ยวดูให้ชัดๆเลยนะครับ ดูนะ แบบเสียงผมก็ใช่เลยตึ๊ด เดี๋ยวนะ ตึ๊ดตึ๊ดอะ เดี๋ยว เก็บ อ๋อ โอ้ย ช่างมันในตัวนี่แหละ
ผมจะพาภรรยาอีกคนของผมพร้อมลูกในท้องมาอยู่ที่บ้านนี้
เดี๋ยวผมจะรู้เองแหละว่าอ๋ออันไหนมันจะเป็นที่ผมยังไม่รีวิวนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงผมรู้จัก ผลไม้ อันที่หนึ่งอันนี้ยังไม่รีวิวทีอันนี้คืออันเนี้ยผมว่าโหดมากๆเลย เดี๋ยวรู้จักอันนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ให้มีซอมบี้สักตัวนะ นี่แล้วก็ใช้ skill นี้ เดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้มันไม่เห็นชัด ต้องตรงนี้ เดี๋ยวเฮ้ยนี่มันก็ทำให้ แบบจมลงไปอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมี skill หนึ่ง นี่เหมือนมันจะเป็นเหมือนอุกกาบาตตกมาแล้วก็ แล้วกองล่ะ อ๋อ อย่างนี้นะครับ โอเค เมื่อกี้ผมไม่ได้พูดเพราะอะไรอะ โอเค อันนี้มันจะมีอะไรในกล่องนี้อ๋อทำไม ต่อไปก็ผลอะไรยังไม่รีวิวเดี๋ยว ผลนี้ไม่รีวิวที ต่อไป ผลนี้รู้สึกจะเป็น ผลที่ขี้โกงมากมั้งรู้สึกนี้จะเป็นของหนวดดำเดี๋ยว ผลนี้เดี๋ยวซอมบี้ เดี๋ยวอ๋อแล้วก็นี่ก็ เฮ้ยไม่ได้จะ เสกใหม่สิ โอ้ยเดี๋ยวอันนี้ ชุบ ทำให้หายอ๋อแล้วกดอันนี้เพื่ออะไร ไม่มีเลยนี่หว่า อันนี้แล้วมันทำไมมันเหมือนแบบสาดอะไรไปเลยดิ
ไม่แปลกหรอกนะ
ลองกดไปไกลๆดิ
ที่เนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว
ไม่มีอะไรจริงเลยเหรอ
ของที่ระลึกอะไรนี่ก็อาจจะขายยากหน่อย
เนี่ย
นี่
นี้
แต่ไม่ได้แปลว่าขายไม่ได้เลยนะ
อันนี้
ถ้าเธออยากจะขายจริงๆอ่ะ
อ๋อก็อย่างนี้นะครับต่อ
ก็ต้องสู้ต่อไป
ไปเร็วๆรีบอยู่
ห้ามยอมแพ้
ตึ๊ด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 ต่อไป
ขอบใจเธอมากนะที่ให้กำลังใจฉันอะ แต่ฉันว่าฉันเลิกขายดีกว่า
อันนี้ไม่รีวิวทีเร็ว
ทำไมยอมแพ้ง่ายๆอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้ก็จะเป็น
เอ้าจุน
เดี๋ยวลองเกาะตัวนี้ก็ได้จะตรงมาตรงนู้น ไปกดไม่ได้อะเดี๋ยว ซอมบี้ตรงนี้ก็ได้ซอมบี้เฉย เป็นตัวสองเวอร์ซะ นี่คืออะไรเอ้าไม่อะไรขึ้น โอ้ อันนี้ล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยอะ เยอะด้วยเห็นไหมฉันบอกแล้ว
อ๋อจำได้แล้วไอเนี้ยเวลาตบปุ๊บมันจะเป็นพิษนะแต่ว่าที่ทำแบบซอมบี้ไม่ได้เพราะว่า สับซอมบี้แก๊สพิษนี่อันนี้มาจากไหนวะ ใช่มันสับซอมบี้แล้ว พิษนี่จะเป็นช่วยบวกเลือดให้มันนี่เห็นไหม โอ้โหมาที่อนาถมาก เดี๋ยวจะไม่ใช่ตายแล้วเราคิดก่อนโอ้ น้องม้าใกล้ตายแล้ว ลาก่อนนะม้า โอ้ยังรอดิก็ช่างเถอะ รีบๆเร็วรีบๆเร็วเหลืออีกไม่กี่นาทีแล้ว ถ้าผมทำไม่ได้ผมอาจจะตัดแบบเนี่ย แบบตัดไปคลิปนึงเลยอะ อะไร อันนี้รีวิวไปแล้ว รีวิวไปแล้วอันนี้ยังไม่รีวิว นี่ ปุ๊บ มาแล้ว ซื้อกันสองอันโอเค นี่อันนี้ผมจำได้อยู่มันจะทำให้ คนที่โดนอะเชื่องช้าปุ๊บเราจะช้า แล้วติดสโลว์ครับรู้สึก โอเคต่อไป เร็ว เร็ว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  ต่อไปผลอะไรใช่ไหมอ๋อนี่ไงผลนี้ ผลเนี้ยโคตรเท่เลยผมว่า ผลไอซ์เอดเดี๋ยวถูกไหมอ่ะไม่ช่างเถอะ ปุ๊บ อันนี้ไง กึ๊บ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  เอ้ย นี่จะเป็นตะกี้แบบเหมือนจะเป็นน้ำแข็งแบบกระเด็นไปครับส่วนอันนี้จะเป็น ทำให้พื้นที่รอบๆตัวเราบาง บริเวณกว้างเป็นน้ำแข็งนะครับส่วนอันนี้ ไอโดมนะครับเหมือนจะเป็นแบบ เหมือนเป็นแบบน้ำแข็งเล็กๆอ่ะเหมือนจะเป็นแบบที่น้ำแข็งส่วนอันนี้จะเป็น เหมือนจะเป็นแบบเป็นนกอ่ะเหมือนจะเป็นนกแบบนกบินไปอะครับ คือ
ไม่เป็นไรอะคุณ แต่มันเอากระเป๋ากล้องฉันไปแล้วอะ
ต่อไปต่อไปต่อไป เร็วเร็วเร็วไปไป เสร็จแล้วแหละ ต่อไปผลอะไรที่ยังไม่รีวิวเนาะหาแป๊บหนึ่ง
ขิม
ผลนี้ยังไม่รีวิวทีรู้สึก
โอ้ย
คือนี่
โถ่เอ้ยที่แท้น่ะโจรมันก็อยากได้กล้องถ่ายรูปของหนูขิมนี่เอง แต่ป้าไม่เข้าใจอะ
นี่เหมือนจะเป็นจมูก
ว่าทำไมมันจะเอากล้องของหนูไปทำไมฮะ
ทอบบี้
มันคงเห็นขิมถ่ายรูปเล่นที่ตลาดอะก็เลยตามมาขโมยอะค่ะ
โอ้ย
คงไม่มีอะไรหรอกค่ะป้าพวง
อันนี้อะไรนี่อะไร
เป็นไปได้มากๆเลยนะครับ เพราะว่า
โอ
กล้อง้ที่คุณขิมใช้เนี่ยเป็นกล้องแพง
ลูกถีบ
พอโจรเห็นเข้าก็คงจะอยากได้เป็นธรรมดาแล้วครับ
อันนี้นะมันแบบระยะประชิดครับที่ผมรู้ว่าผมไปดูของคนอื่นเขามาอีกทีนะครับ
แต่ยังไงซะพวกมันก็ได้ของที่มันต้อ
โอเค ต่อมาอันเนี้ยผมกว่าจะโหลด mod ได้ลำบากลำบากพอโหลดได้นี่ก็รีบมาอัดเลย
ปลอดภัยป้าก็ดีใจแล้วล่ะ
อันนี้น่าจะอันนี้เป็นผลบาเรียนะครับ ถามผมได้ไงว่าผมเคยอัดมาแล้วครั้งหนึ่งแต่
ไม่เห็นบอกป้าสักคำหนึ่ง
เลย15 นาที
ขิมขอโทษค่ะป้าพวง ที่ขิมเอาโปสการ์ดไปขายอ่ะ
อึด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 ขึ้นโอเคอันนี้
เพราะขิมอยากเอาเงินมาช่วยค่าใช้จ่ายในบ้านป้าพวงบ้างอะค่ะ ขิมไม่อยากเป็นภาระของป้าพวงอะค่ะ
เดี๋ยวสมมุติ มีซอมบี้มาปุ๊บปุ๊บมันจะไล่ฆ่าเราแล้วใช้ skill นี้ปุ๊บมันก็ทำให้มันบังเราปุ๊บ อย่างนี้นะครับมันก็ได้แบบมันก็มาหาได้สมมุติเราเล่นกับเพื่อนเพื่อนใช้ skill สมมติเป็น skill skill เหมือนที่แบบจะเป็นทะลุที่มันจะเป็นเหมือนอะไรที่มันจะเหมือนแบบเหมือนหมัดเพลิงอะที่มันจะทำให้แบบไงทำลายล้างอะ แล้วเราก็ใช้อันนี้ปุ๊บแล้วป้องกันอาจจะป้องกันได้นะก็ทำไปหลายๆชั้นเรื่อยๆอะแบบอย่างนี้ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนี่ก็อาจจะป้องกันได้อยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะมัน เดี๋ยวผมดูของเขาบอกว่ามันจะทุบยากนะครับโอเคต่อไปไปเร็ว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  อุ้ย โอ้ โอ้โห โอ้ย
เออไม่เอานะ ไม่มีก็ดีแล้ว
ช่างมัน
จะได้เลิกระแวงแล้วหันมาสนใจทำงานได้ที
เพราะถ้าเรากินหลายๆผลแล้วเก็บไว้ในกล่องก็อาจจะทำได้ใช่ไหม โอ้โหยอมยอมยอมโอ้
พอได้ครบตามออเดอร์แล้วจะลำเลียงมาทางเนี้ย เป็นไงครับ
ต่อไปเป็นผลอะไร ต่อไปเป็นผลนี้รีวิวไปแล้วผลนี้ยังไม่รีวิวทีรู้สึก นี่ไปสิ อ๋อผลสปีดของเบรามี่รู้จักอยู่ จะทำให้เรามี buff กระโดดสูงขึ้นมาแบบผมมีคนทำอย่างนี้นะ ปุ๊บผมกดแล้วกระโดดเนี่ยข้ามไปหาเขาได้อะไรประมาณนี้ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยว เราป้องกันมาปุ๊บเราใช้ skill นี้ ปุ้ง เดี๋ยวทำลายไม่ได้เหรอ
เขาอยู่ไม่นานหรอกนะ
skill buff สมมติแบบเขาใช้โล่อย่างเงี้ยปุ๊บสอบเล่นกับคนนะเขากดใช้นี้ไปเรื่อยๆเลย แล้วสมมติเขากันมาปุ๊บเดี๋ยวลองดูซิว่าจะทำได้ไหม ก็อุ้ยพังแค่2อันเอง แต่เมื่อกี้เห็นพลังก็ทำลายก็เยอะอยู่นะเคไป เฮ้ยมันจะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ครับใครชอบอยู่แล้วให้ว่า